มา เขาต่อให้สองคนเลย ถ้าแพ้อะอย่าอายแล้วกัน
ก็มาดิ ไม่ก็อยู่แล้ว แพ้ก็แค่แพ้ ใช่ป่ะน้อง
ใช่เจ๊ แพ้ก็ไม่เป็นไร เพราะเราตัวเล็กกว่า แต่ถ้าเราชนะ เฮียอายแน่
ฮึม ไม่มีทางชนะเฮียได้ พร้อมยังอะ
เจ๊พร้อมแล้ว น้อง พร้อมยัง
พร้อมดิเจ๊
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะ ก็เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
น้องออกแรงให้สุดๆสุดแล้ว
นี่ ออกแรงแล้วเหรอ เฮ้ย มีแรงแค่นี้กันเองเหรอ โอ้ยแรงๆหน่อยดิ
เจ๊ก็ดึงแรงๆหน่อยดิ เจ๊ใส่สุดแรงแล้วเนี่ยเจ๊ก็แค่นี้ แค่นี้เหรอ น้องก็ดึงแรงๆดิ
โอ้เจ๊น้องแค่นี้เราจะดึงแรงได้สักเท่าไหร่
โอ้ มันดูชิวอ่ะ โอ้ยดึงแรงๆหน่อยดิ โอ้ยเบาเกิน
โอ้ยวันนี้กลับเร็วหน่อย เฮ้ยถ้ากลับไปนะจะทำยำแมงกะพรุนหัวกระสุนกินสักหน่อยเห็นแล้วเปรี้ยวปาก เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
โอ้พี่ชิวมาเรียกทำไมเนี่ยกำลังจะชนะเลย
น้องเอาอะไรมาชนะ
พูดไปก่อน
เฮ้ยชักเกยอร์เหรอพี่เล่นด้วยดิ
เจ๊ เอาพี่ชิวมาแข่งกับเฮียไหมดูกันว่าใครจะแรงเยอะกว่า
น่าสนใจ เอาไหมพี่ชิวมาตัวตัวกับชีต้าเลยมาดูดิว่าใครจะแรงเยอะกว่า
มาดิ มาเลยไอ้นอนดูดิว่าแรงเยอะแค่ไหน
เดี๋ยวก็รู้
เอาแล้วใส่เดียวแล้ว
เตรียมตัวนะ1 2 3
อุ้ยเอาเรื่อง
ขนาดพี่ชิวยังเอาชีต้าไม่ลงเลย
เฮียแข็งจัด
โอ้ยขนาดสามคนยังไม่ลงเนี่ย
นั่นดิ
ดึงดิ โอ้ มีแรงแค่เนี้ย
โอ้ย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  โอ้โห โอ้ยเจ็บตัวเจ็บตัว ไปเอาแรงมาจากไหนเนี่ย
นี่แค่ 20% เองนะ ไม่มีแรงกันเองหรือเปล่า
20% เองพวกเรายังดึงไม่ไปเลยอ่ะ
ไม่ไหวเลยหัวเปียกเลย น้องหิวอ่ะ
เจ๊ก็หิว
โอ้แค่นี้หิวหมดแรงเลยเหรอ
เดี๋ยวไปเติมพลังก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่
ใช่กินอะไรกันเยอะ
กินแมงกะพรุนหัวกระสุนเปล่าพี่ซื้อมา2 ถุงอ่ะ
โอ้ยกินแมงกะพรุนมันไม่เพิ่มพลังมันต้องกินแป้งกินโปรตีน
มาม่าเกาหลีไหม
เอา กินมาม่าเกาหลีกันเหรอพี่อุตส่าห์ซื้อแมงกะพรุนหัวกระสุนมา
ก็ไม่เห็นยากก็กินทั้งสองอย่างเลยดิ จบ
ถ้าเอามาม่าเกาหลีมากินกับแมงกะพรุนมันจะเป็นยังไงอะ
นั่นดิน่าลองอ่ะ
ไปซื้อมาม่าเกาหลีกัน
อืม
มาทำกัน
แล้วเราจะทำกันยังไง
ไม่ยากเราก็หั่นแมงกะพรุนหัวกระสุนแล้วก็ไปคลุกกับมาม่าเกาหลีแค่นั้น
ทำตามที่พี่ชิวบอกอะ
โอ้น่าจะแซ่บ
เดี๋ยวน้องไปเอามาม่าของน้องก่อนที่ไม่เผ็ด
อืม
มา
ทำเลย
Walking tightrope made of lightning, like how you move.
Ooh, I would swim across the ocean to hold on to you. Ooh, I don't know where you've been. Fell right out of my head. A dream, swear you're made for me. Making my heart a mess. Kisses like electricity. Feel the energy. Give me vibrations. Been a long time without you. No, I've been blue without you. Nah, nah. Give me vibrations. Heaven is all around you. Happy now that I found you. Nah, nah. Give me vibrations. Give me vibrations. Nah, nah. Give me vibrations. Give me vibrations. Nah, nah. Half of me was always missing, wishing to be yours.
เสร็จแล้ว
มาพวกเราแจกอาวุธ ไหนดูดิมาม่าเกาหลีกับแมงกะพรุนหัวกระสุนมันจะเป็นยังไงนะ โคตรเข้ากันอ่ะแมงกะพรุนกรุบๆแล้วก็เส้นนุ่มๆอร่อย
เป็นไงอ่ะ
เอาเรื่องไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้แฮะ
อร่อยจริง ทุกคนครับ เมนูนี้เด็ด มาลองทำกินกันดูได้นะครับ
หืมบอกกันเลยทุกคนเลยแฮะลองมั่ง หืม อร่อย
<laughs> อร่อยเส้นยังคาปากเลย
<laughs> นั่นดิ
มาลุย
อ๋ออิ่มโคตรอร่อย
ทุกคนคะอยากให้พวกเราเอาแมงกะพรุนหัวกระสุนไปทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวพวกเราจัดให้ มาเติมพลังแล้วไปชักยอนต่อ
มาดิรอบนี้
หมดเลย
แพ้แน่จ้า
โล
แพ้แล้ว